สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวอย่างใหม่ตัวอย่างแรกของ Eternals ที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่นานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจของแฟนหนังมาเวลมากมายเลยทีเดียวในคลิปนี้ผมมี10สิ่งที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆชมกันครับไปดูกันครับว่าทั้ง10สิ่งที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้จะมีอะไรกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ เริ่มกันกับเรื่องแรกเลยครับในจักรวาลหนังมาเวลนั้นต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะยุคสมัยไหนหรือเทคโนโลยีของเผ่าพันธุ์ใดในจักรวาลหนัง MCU ครับการอำพรางตัวครับถือว่าเป็นเรื่องทั่วไปเป็นเทคโนโลยีที่ต้องบอกเลยว่าของมันต้องมีซึ่งในตัวอย่างนี้เราก็จะได้เห็นว่าตอนเริ่มต้นของตัวอย่างนั้นการมาของเหล่า Eternal ที่เดินทางมากับยานลำใหญ่ของพวกเขาเมื่อพบสิ่งมีชีวิตพวกเขาก็เริ่มที่จะเผยตัวตนออกมาเราจะเห็นว่าทั้งสองฝั่งของยานนั้นกำลังออกจากโหมดล่องหนอยู่นั่นเองครับ ต่อมาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้คือพวกเขานั้นมีพลังวิเศษที่ดูเหมือนว่าจะมีความแตกต่างกันออกไปแต่ที่เหมือนกันก็คือธีมพลังของพวกเขาที่มาในธีมสีทองอร่ามกันทั้งกลุ่มซึ่งก่อนหน้านี้ใน MCU ครับธีมพลังนั้นมีความหลากหลายมากโดยเฉพาะตัวเด่นๆอย่างวานด้าที่มีธีมพลังเป็นสีแดงทอเป็นสีฟ้าด็อกเตอร์สเตรนเป็นสีส้มและเมื่อเขาใช้มณีเวลาก็จะกลายเป็นวงเวทสีเขียวแต่เหล่า Eternal พวกเขามาในธีมเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นพลังสรรสร้างของปาสโตสพลังความเร็วของมาคาริหรือพลังเสกอาวุธของเทียนาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไททาเนียของกลุ่มก็มีรูปแบบพลังเป็นสีทองและลักษณะของพลังก็อยู่ในรูปแบบเดียวกันนั่นก็คือรูปทรงที่มีความคล้ายกับสัญลักษณ์ของดวงดาวมีความโค้งงอเป็นวงกลมซึ่งสัญลักษณ์ของพวกเขานั้นก็หน้าตาประมาณนี้ครับดูไปดูมาก็มีความคล้ายกับ Jupiter Legacy อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจในลำดับต่อมาครับในตัวอย่างนี้ครับได้เผยให้เราเห็นว่าเหล่า Eternal นั้นอยู่บนโลกใบนี้มาอย่างยาวนานพอๆกับมนุษย์ยุคแรกเริ่มเลยทีเดียวโดยการมาของพวกเขาครั้งแรกน่าจะเป็นยุคหินใหม่ซึ่งเป็นช่วงเวลา 7,000 ถึง 10,000 ปีในช่วงที่มนุษย์นั้นเริ่มอยู่รวมกลุ่มกันเป็นสังคมเลี้ยงสัตว์และทำการเกษตรอย่างที่เราได้เห็นอยู่นั่นเองต่อมาเป็นช่วงเวลา 4,000 ถึง 2,600 ปีเป็นยุครุ่งเรืองของอาณาจักรบาบิโลนซึ่งในตัวอย่างเราจะได้เห็นอิสทาเกตประตูเมืองบาบิโลนซึ่งปัจจุบันกลายเป็นประเทศอิรักและต่อมาเป็นช่วงยุคล่าอาณานิคมของชาวตะวันตกครับที่อยู่ในช่วงศตวรรษที่ 14 ที่มีดาวเด่นอย่างสเปนโปรตุเกสฝรั่งเศสและอังกฤษที่ออกล่าอาณานิคมในตอนนั้นและในหนังจริงผมว่าเราน่าจะได้เห็นอีกหลายเหตุการณ์อย่างการสร้างพีระมิดรวมไปถึงอีเวนต์ใหญ่ล่าสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 และการ snap ของทานอสและไอรอนแมนที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ในจักรวาลหนัง MCU ด้วยนั่นเองครับ ในลำดับต่อมาครับ นอกจากพวกเขาจะมีพลังเฉพาะเป็นของตัวเองแล้ว แต่โดยความที่มีธีมพลังเดียวกัน ในตัวอย่างนี้เราจึงได้เห็นพวกเขานั้นรวมพลังหรือแชร์พลังงานกัน อย่างที่ใน comic เรียกกันว่า Unimind โดยการที่จะทำแบบนี้ได้ต้องมี Eternal 3 คนขึ้นไป ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการ Unimind มันเป็นการเชื่อมโยงพลังแล้วสร้างเป็นพลังงานบริสุทธิ์ใหม่ขึ้นมา ที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ ส่วนในภาพยนตร์ครับ ภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะใช่ตาม comic หรือเปล่า ต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองครับ เรื่องที่ 5 ตัวละครที่เยอะมากๆของเหล่า Eternal ครับ ในฉากนี้เราจะได้เห็นเหล่า Eternal ที่น่าจะปรากฏตัวออกมาครบทุกคนในกลุ่มนี้แล้ว ถ้านับจากภาพนี้จากซ้ายไปขวามีมากถึง 10 คนเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่คินโก มาคาริ กิลกาเมส เทียนา อิคาริส เอแจ็ค เซอร์ซี สไปร์ ปลาสโตนและดูอิกครับ ต้องบอกเลยว่านี่น่าจะเป็นหนังเดี่ยวภาคต้นเรื่องแรกที่มีตัวละครที่อัดแน่นอยู่ในหนังเรื่องเดียวมากถึง 10 ตัว แถมเรายังไม่รู้จักใครสักคนเลย นอกจากนั้นในหนังเรื่องนี้ก็ยังมีมนุษย์อย่างเดนวิทแมนอีกหนึ่งคนด้วยครับ ที่จะเข้ามาพัวพันและเป็นตัวสำคัญของหนังเรื่องนี้อีกด้วย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ แต่ถึงยังไงผมก็ยังเชื่อในพลังของเควินไฟกี้ครับ ขนาด Guardian of the Galaxy ตัวละครเยอะเหมือนกันก็ยังทำออกมาได้ดี ครั้งนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัว ก็หวังว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาในข้อที่ 6 ครับ Easter egg โล่กัปตันอเมริกา Easter egg นี้ครับ ทีแรกผมก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทว่าดันโผล่มาเยอะมากๆในตัวอย่างนี้ ก็ทำให้ผมเริ่มชักสงสัยแล้วว่า Eternal กลุ่มนี้น่าจะมีความเกี่ยวพันกับกัปตันอเมริกา วงเล็บสตีฟโรเจอร์หรือเปล่าครับ เริ่มกันที่โล่ก่อนเลยครับ อันแรกนั้นปรากฏตัวออกมาในตอนที่เทียนากำลังต่อสู้ ก็มีทหารหนึ่งคนครับถือโล่ที่มีสัญลักษณ์คล้ายกับโล่ของกัปตันอเมริกา มีรูปดาวอยู่ตรงกลางนั่นเอง ต่อมาเป็นตอนที่คินโก เป็นนักแสดงวอลลีวูดของทางฝั่งอินเดีย prop ข้างหลังที่เป็นทหารยืนเรียงกันอยู่นั้น ก็ถือโล่ที่มีความคล้ายโล่รูปดาวของแคปมากๆ นอกจากนั้นบนเครื่องบินส่วนตัวของคินโก ก็ยังพบโล่ของกัปตันอเมริกาอีกหนึ่งอัน ในฉบับตอนที่สตีฟออกหาเสียงให้กับกองทัพก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นโล่กลมภายหลัง อาจจะเป็นไปได้ว่าคินโกนั้นเป็นติ่งกัปตันอเมริกาหรือเปล่า แต่ทว่าในตอนท้ายของตัวอย่างครับเหล่า Eternal ก็ยังได้พูดถึงกัปตันโรเจอร์ขึ้นมา ว่าในตอนนี้กัปตันโรเจอร์ได้จากไปแล้ว นั่นหมายความว่าพวกเขาทั้งหมดก็น่าจะรู้จักดี หรืออาจจะรู้จักไปจนถึงตอนแรกเริ่มของชายคนนี้ ตั้งแต่ผอมแห้งแรงน้อย จนกลายเป็นหนุ่มกล้ามโตและเป็นมาสคอตของชาติ ที่ผมคาดว่าน่าจะมาจากการช่วยเหลือของเหล่า Eternal แบบลับๆตลอดมาก็เป็นได้ เพราะว่าสิ่งที่ผมสงสัยอยู่นี้ มันอาจจะเชื่อมโยงกันในข้อที่ 7 ก็เป็นไปได้ครับ มาดูกันในข้อที่ 7 กันต่อเลยครับ จากคำพูดของเอแจกที่เป็นเหมือนหัวหน้ากลุ่มของ Eternal เธอได้บอกว่าพวกเขานั้นไม่แทรกแซง แต่ทว่ากลับเป็น The Watcher อยู่บนโลกมนุษย์เฝ้าดูตลอดเวลา พวกเขาไม่เคยหายไปไหนครับ แทรกซึมกลมกลืนและเรียนรู้อยู่ในทุกช่วงเวลาของมนุษย์ที่เป็นไป สังเกตได้จากห้องบนยานของพวกเขาครับ จากภาพนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องส่วนตัวของมาคาริ หรือห้องส่วนรวมที่เก็บรวบรวมเอาของสำคัญในแต่ละยุคสมัย เพราะตอนที่มาครั้งแรกมันว่างเปล่า แต่ในภาพนี้มันมีสิ่งของมากมายต่างยุคต่างสมัยมากเลยทีเดียวครับ ที่เราได้เห็นล่าสุดก็คงจะเป็นแว่น VR นี่แหละ ที่ดูจะล้ำยุคล้ำสมัยเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของการไม่แทรกแซงจากคำพูดของเอแจกในตัวอย่าง อันนี้ผมว่าเราน่าจะเห็นกันอยู่ พวกเขาคอยช่วยเหลือมนุษย์ตั้งแต่ยุคเริ่มต้น อาจจะมีเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้พวกเขาต้องหลบฉากไป แต่ถึงยังไง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าพวกเขาต้องบงการอยู่เบื้องหลังแน่ๆ อย่างเช่นการเป็นยอดมนุษย์ของ captain america เป็นต้นนั่นเองครับ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวร้ายของหนังเรื่องนี้ครับ ยังเป็นที่สงสัยและยังคงถกเถียงกันอยู่พอสมควรกับเรื่องที่ว่าใครคือตัวร้ายหลักของหนังเรื่องนี้กันแน่ จะเป็น Celestial หรือเปล่า ที่ใน comic นั้นเป็นผู้สร้าง Eternal หรือ Deviant ที่เป็นสิ่งตรงข้ามของเหล่า Eternal โดยในตัวอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนแต่อย่างใดหรอกนะครับทว่าโดยความเป็นซินแสของผมนั้น ผมดันเห็นโงเห้งของ Eternal คนหนึ่งของกลุ่มนี้ครับ ซึ่งนั่นก็คือดูอีกนั่นเอง ที่หน้าตามาในมาดของตัวร้ายพอสมควร ซึ่งในตาม comic ตัวละครตัวนี้ก็เอาเรื่องอยู่พอสมควรครับ เขาเป็นนักวางแผนและหิวกระหายในอำนาจ แถมยังมีพลังพิเศษที่สามารถควบคุมจิตใจได้ด้วย ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นตัวปั่นตัวร้ายหลักของเรื่องก็เป็นไปได้ครับ โดยในตัวอย่างเราจะเห็นว่าการที่มนุษย์ถูกควบคุมนั้น น่าจะเป็นฝีมือของเขา และการปรากฏตัวมาของสัตว์ประหลาดตัวนี้ ที่ยังคงไม่สามารถประเมินรูปพรรณสันฐานได้ว่าเป็นตัวอะไร ก็คาดว่าน่าจะมาจากฝีมือของเขาคนนี้นี่แหละครับ ที่ได้ร่ายเวทใส่ต้นไม้ในภาพก่อนหน้านี้ และอีกหนึ่งจุดสังเกตก็คือการรวมตัวกันของเหล่า Eternal ใน footage แรกก่อนหน้านี้ของ Marvel Celebrates ตอนที่เหล่า Eternal รวมกลุ่มกันในภาพนี้ แต่เราดันไม่เห็นรูอีก ทั้งๆที่การปรากฏตัวมาในตัวอย่างใหม่นี้ ดูเหมือนว่าจะเป็น location เดียวกัน และข้อที่ 9 ครับ เชื่อว่าเพื่อนๆที่ได้ดูตัวอย่างนี้ ก็น่าจะเห็นถึงความสัมพันธ์ของตัวละครอย่างอีคาริสและเซอร์ซีอยู่บ่อยครั้งในตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากการมาในตอนแรก รวมถึงอีกหลายๆ ฉากที่ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้น จะเป็นคู่สร้างคู่สมอยู่มาหลายยุคหลายสมัย แต่ทว่าสิ่งที่ผมสงสัยมันก็คือ ฉากนี้ครับเซอร์ซีได้อยู่ร่วมกับชายอื่น ซึ่งไม่ใช่ Eternal ซะด้วย แน่นอนว่าเขาคนนี้ก็คือคิดแฮริงตันที่รับบทเป็นเดนวิทแมนหรืออัศวินดำแบล็กไนท์ที่ผมพลาดมองไม่ทันใน reaction ตัวอย่างเมื่อคลิปที่แล้ว ดูเหมือนว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีความเป็นรักสามเศร้าซะแล้วล่ะครับ แถมประธานใหญ่อย่างเควินไฟกีก็ยังบอกอีกว่า เซอร์ซีนั้นจะมีบทเด่นมากๆถึงขั้นสร้างผลกระทบให้กับหนังเรื่องนี้ได้เลยทีเดียวยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับ และสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับผมอยากจะสรุปและชวนตั้งข้อสังเกตในตัวอย่างแรกและภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับเริ่มกันกับเรื่องราวของตัวละครที่มาพร้อมกันถึง10คนถ้านับ Black Knight ก็เป็น11คนเข้าไปแล้วเอาจริงๆผมไม่มีปัญหากับการที่มีตัวละครเยอะมากๆในหนังหรอกครับใน Endgame คนมาเป็นร้อยก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ทว่าสิ่งที่ผมกังวลใจก็คือเรายังไม่รู้จักเหล่า Eternal เลยแม้แต่น้อยครับ20กว่าเรื่องที่ผ่านมาในจักรวาลหนัง MCU ไม่เคยพูดถึงพวกเขาเลยแม้จะมีทางเชื่อมอ้อมๆไปในทางของยักษ์เซเลสเทียลที่เป็นเหมือนผู้สร้างตาม comic และทานอสที่มีความเป็น Eternal เหมือนกันจากตัวอย่างนี้ครับเราจะเห็นว่า Eternal เหล่านี้ดูแตกต่างดูแปลกใหม่มากผมกลัวว่าเวลาของหนังนั้นอาจจะทำให้เราได้รู้จัก10ตัวละครนี้ไม่เพียงพอต้องบอกเลยว่าอันนี้ผมยังห่วงอยู่นะครับกลัวจะเป็นเหมือนทีม Star Force ในหนังกัปตันมาเวลที่เราแทบจะจำใครไม่ได้เลยจนเจมมาชานต้องล้างหน้าล้างตาจากบทตัวฟ้ามาเป็นเซอร์ซีแล้วเรื่องราวไทม์ไลน์ของหนังเรื่องนี้ที่จะไล่มาตั้งแต่หมื่นปีจนถึงยุคปัจจุบันก็น่าติดตามอยู่พอสมควรครับว่าจะถ่ายทอดออกมายังไงแถมยังมีเรื่องราวของรักสามเศร้าเข้ามาอีกด้วยและในโลกปี 2023 ที่ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลหนังแห่งนี้กลับคืนมาแบบไม่เป็นปกติแล้วก็รวมไปถึงโคอี้จาวผู้กำกับสายรางวัลที่มานั่งแท่นกำกับหนังเรื่องนี้ผมว่าดราม่ามาเต็มแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 สิ่งที่น่าสนใจจากตัวอย่างหนัง Eternals ตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างชอบไม่ชอบตัวอย่างนี้ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับและอันไหนมันดูเกลาๆและผิดพลาดตรงไหนไปผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปครับก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยหากรักกันมากกว่านั้นก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ